ว่าแต่แฟนหนูเขาเป็นลูกชายของท่านดร.ดนัยแน่นะ
พ่อไม่ต้องลำบากเก็บขวดก็ได้นะครับ
พ่อ
ปล่อยข่าวว่าตัวเองรวยล้นฟ้าที่ไหนได้ ก็อยากจกตกอับนี่เอง
ลูกชายท่านขโมยสูทใครเข้ามาใส่เหรอคะแต่ถึงจะใส่สูทมันก็สกปรกมันพ่อมันนั่นแหละ
อะไรกันเนี่ย
น้องดาววีคิดสมาย
คุณแม่คะยังไม่เสร็จอีกเหรอคะ หนูรอนานแล้วนะคะเนี่ย
ใกล้แล้วลูกอีกนิดนึง
คุณแม่ แค่นี้ก็สวยแล้วค่ะ จะสวยไปถึงไหน
ไม่ได้หรอกลูก จะได้ไปเจอว่าที่ลูกเขย ลูกชายคนเดียวของท่านดร.ดนัย จะไม่ให้แม่จัดเต็มได้ยังไง
ค่ะ คุณแม่ คุณแม่ของหนูสวยที่สุดในโลกเลย
ว่าแต่แฟนหนูเขาเป็นลูกชายของท่านดร.ดนัยแน่นะ
ก็พี่มิวเขาบอกมาอย่างนั้นนะคะคุณแม่ ทำไมเหรอคะ
ก็เขาลือกันว่าท่านดร.ดนัยเป็นมหาเศรษฐีติดอันดับประเทศเลยนะลูก
พี่มิวเขาไม่น่าโกหกหนูหรอกค่ะคุณแม่
เดี๋ยวไปถึงก็รู้เองแหละว่าเขาโกหกเราหรือเปล่า
เอ๊200 ล้าน อ๋อ ผมอนุมัติสร้างโรงแรมที่หัวหินครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณเฟิร์นจัดการเรื่องเอกสารให้ครับ เชิญครับ
ขออนุญาตค่ะบอส ลังกระดาษที่บอสให้เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คนงานยกไปเลยไหมคะ
ยังก่อนดีกว่า ผมไม่ได้เจอคุณพ่อนานแล้ว เดี๋ยวผมยกไปเอง
อ๋อ ได้ค่ะบอส
เออ คุณเฟิร์น
คะ
คุณช่วยเตรียมเอกสารรายละเอียดการสร้างคอนโดส่งให้สำนักงานใหญ่หน่อยสิ
ได้ค่ะ อ้อ บอสอย่าลืมนะคะ วันนี้บอสมีนัดกับแฟนด้วยค่ะ
อ๋อ ได้ครับ คุณพ่อครับ
อ้าวมิว ตกใจ
สวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีลูกสวัสดี
ไม่ได้เจอคุณพ่อนานเลย คุณพ่อสบายดีนะครับ
ก็เรื่อยๆแหละลูก ตามภาษาคนเก็บของเก่า
นี่ยายบีมมาถูกทางหรือเปล่าเนี่ยเมื่อไหร่จะถึง
ถูกค่ะคุณแม่ พี่มิวเขาบอกว่าบริษัทเขาอยู่แถวนี้แหละค่ะ
อ้าวไม่ได้พาแม่มาบ้านท่านด็อกเตอร์ดนัยเหรอเนี่ย
เปล่าค่ะ พี่มิวเขาบอกว่าให้ทำความรู้จักกันก่อน แล้วเขาจะพาเข้าไปค่ะ
เสียดายจังอดเจอท่านด็อกเตอร์ดนัยเลยไปไปไป
เอ๊ะ นั่นพี่มิวนี่ เดี๋ยวค่ะคุณแม่
อะไรยายบีม
นั่นไงคะ พี่มิวแฟนหนู
ไหนลูก คนเสื้อขาดหรือคนใส่สูท
คุณแม่ ก็ต้องคนใส่สูทนะสิคะ
นั่นไง แม่ว่าแล้วดูดีมีสง่าสมกับเป็นลูกชายท่านด็อกเตอร์ดนัย
ไปค่ะคุณแม่ ไปหาพี่มิวกัน
ไป โอ้ลูกเขยฉันทั้งหล่อทั้งรวย
จริงๆพ่อเก็บขวดเก็บลังกระดาษพ่อก็พออยู่ได้นะลูก
พ่อไม่ต้องลำบากเก็บขวดก็ได้นะครับไปอยู่กับผมเถอะ
พ่อไม่ได้ลำบากมิวไม่ต้องเป็นห่วงพ่อนะ
คุณพ่อครับแต่ผมอดเป็นห่วงคุณพ่อไม่ได้จริงๆนะครับ
พ่อ ยายบีมมันหมายความว่ายังไงอะลูก
พี่มิวเขาต้องโกหกหนูแน่เลยค่ะคุณแม่ ถ้าเขาไม่ใช่ลูกชายดร.ดนัยงั้นก็แสดงว่าดร.ดนัยไม่ได้รวยจริง เป็นแค่คนเก็บของเก่า
ยายบีมแกลองโทรไปหาแฟนแกสิว่าจะโกหกอะไรอีกหรือเปล่า
ได้ค่ะคุณแม่ ฮัลโหลค่ะพี่มิว พี่มิวอยู่ไหน ทำอะไรอยู่
อ้าวถึงแล้วเหรอบีม พี่อยู่แถวออฟฟิศเนี่ยแหละออกมาทำธุระนิดหน่อย
ตอนนี้พี่มิวได้อยู่กับท่านดร.ดนัยหรือเปล่า
เปล่าคุณพ่อท่านอยู่ที่สำนักงานใหญ่ทำไมเหรอ
โกหก
ฮัลโหลบีมบีม
มีอะไรหรือเปล่าลูก
อ๋อไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวผมไปเอาลังกระดาษมาเพิ่มให้นะครับที่ออฟฟิศยังมีเหลืออยู่
อ๋อขอบใจมากครับ
อ้าวเหนื่อยไหมล่ะคะท่าน
อ๋อไม่เหนื่อยครับ
ดูสิคะคุณแม่ ปล่อยข่าวว่าตัวเองรวยล้นฟ้า แต่ที่ไหนได้ ก็ยาจกตกอับนี่เอง
อุ้ยอย่าไปว่าท่านแบบนั้นสิลูกถ้าท่านไม่รวยจริงคงไม่มาอยู่ข้างถนนแบบนี้หรอกลูก
จริงด้วยค่ะคุณแม่ <laughs> เนื้อตัวที่สกปรกโสโครกท่านก็คงแกล้งทำนะคะคุณแม่
น่าจะใช่กลิ่นตัวก็เหม็นท่านคะปีหนึ่งอาบน้ำกี่ครั้งคะเนี่ย
คุณแม่คะ เหมือนท่านจะพิโรธเลยค่ะ
ท่านคะ ลูกชายท่านขโมยสูทใครเข้ามาใส่เหรอคะ แต่ถึงจะใส่สูทมันก็สกปรกเหมือนพ่อมันนั่นแหละ
อะไรกันเนี่ย อยู่ดีๆ ก็มาว่าผมฉอดฉอดฉอด ว่าคนอื่นว่าสกปรกตัวคุณน่ะดีแค่ไหน
นี่ อย่ามาว่าพวกฉันนะ พวกฉันไม่เคยสกปรก
ใช่ หน้าฉันก็ล้างทุกวัน มือฉันก็ล้างทุกวัน ตัวฉันก็อาบน้ำทุกวัน มันจะสกปรกได้ยังไง
หน้าคุณเปื้อน คุณยังคิดจะล้าง มือคุณเปื้อน คุณก็คิดจะล้าง ตัวคุณสกปรกคุณยังคิดจะอาบ แต่ใจคุณสกปรก ทำไมคุณไม่คิดจะล้าง
คุณแม่คะ สงสัยท่านอยากจะอาบน้ำ
ไปลูก อาบน้ำให้ท่านกัน
ค่ะคุณแม่
อะไรกันเนี่ย
ดูสิยายบีม สะอาดขึ้นเยอะเลย
จริงด้วยค่ะคุณแม่
อะไรกันเนี่ย คุณพ่อ อะไรกันเนี่ยบีม
โทษฐาน ที่พี่มิวโกหกบีมไง
โกหก พี่โกหกอะไรเธอบีม
ยังจะมาปากแข็งอีก ก็แกโกหก เรื่องพ่อของแกไง
ผมไม่ได้โกหกนะครับ คุณพ่อเขาไม่ใช่พ่อแท้ๆของผม
โกหก
จริงๆนะคะ คุณลุงเขาเป็นเพื่อนท่านประธานสมัยประถม คุณจิรายุก็เลยเรียกคุณลุงว่าพ่อค่ะ
จริงเหรอเนี่ย แล้วสรุปพ่อของเธอคือใคร
คุณพ่อของผมก็คือ ท่านดร.ดนัย
ยายบีม
พี่มิว ฟังบีมอธิบายก่อน บีมอธิบายได้
ไม่ต้องอธิบาย พี่เห็นทั้งหมดแล้ว และต่อไปนี้ เราไม่ต้องมาเจอกันอีก
พี่มิว ไม่นะ
หนูใจเย็นๆ คุยกันก่อน
คุณพ่อครับ เดี๋ยวไปอาบน้ำที่ออฟฟิศผมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพบคุณพ่อดนัย ท่านบ่นคิดถึงคุณพ่อนะครับ
ไปสิไป
พี่มิว พี่มิว คุณแม่
นี่ฉันพลาดลูกเขยรวยเหรอเนี่ยยายบีม
นี่แหละนะคนเรา ความดีมันทำไม่ยากหรอกนะคะ แต่คนเลวมันไม่ชอบทำกัน หัดทำซะบ้างเถอะ สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น
ไร้มารยาทนึกจะเดินก็เดินขึ้นมาเลย แต่ดูจากการแต่งตัวแล้ว ก็พวกเดียวกันนี่แหละวะ ทำตัวเป็นผู้ดีไปได้ ทำหกเองก็ต้องเช็ดเองนะ
คุณนี่มันนิสัยต่ำเกินคนจริง
ถ้าเจ้านายฉันกลับมา ฉันจะให้เขาเฉดหัวแกออกไปเลย ลูกหมู
เอ้าว่าไง
วันนี้ฉันรู้สึกปวดหัวขั้นเนื้อขั้นตัวนิดหน่อยอ่ะ
ทำไมจะให้ฉันหายาให้เธอกินหรือไง
เปล่าฉันแค่จะมาขอสลับหน้าที่น่ะ
แล้ววันนี้เธอต้องทำอะไรล่ะ
เออไม่เยอะหรอกแค่ล้างห้องน้ำเอง
ล้างห้องน้ำเหรอ อ่ะเดี๋ยวฉันทำให้ก็ได้เธอก็มาทำความสะอาดบนนี้ก็แล้วกัน
จ้าขอบใจนะ
กวาดให้สะอาดล่ะ
ค่ะ กวาดข้างบนจนจะเสร็จอยู่แหละซื่อบื้อจริงๆเลย
ขอโทษนะครับ มาหานุกนะครับ
นุก เจ้านายน่ะเหรอ
ใช่ครับเจ้านายคุณนั่นแหละเขาอยู่ไหมครับ
ไม่อยู่ แล้วใครเขาอนุญาตให้ขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ ผมเห็นว่าไม่มีใครอยู่ข้างล่างนะครับก็เลยเดินขึ้นมา
ไร้มารยาทนึกจะเดินก็เดินขึ้นมาเลย
เอ้าก็คุณไม่อยู่ข้างล่างเองนี่ผมก็เลยต้องเดินขึ้นมาหา
แล้วทำไมไม่เรียกฉันล่ะ
ผมไม่อยากเถียงกับคุณแล้วแล้วนี่สรุปว่านุกเขาไม่อยู่ใช่ไหม
ใช่
แล้วคุณรู้ไหมว่าเขาจะกลับมาประมาณกี่โมง
ไม่รู้ ไม่ได้ตัวติดกันสักหน่อยรู้จักกันก็ถามกันเองสิ
เอ้า ฮัลโหลนุก เออฉันอยู่บ้านแกแล้วเนี่ย อ๋อโอเคโอเคได้เดี๋ยวฉันนั่งรอก่อนก็ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเอางานมาทำ โอเค บ้านก็ออกจะดูดี แต่แม่บ้านเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย นุกมันเลือกมายังไงเนี่ย โอ๊ย โอ้ย เปียกหมดดวงซวยจริงเลยฉัน นี่แม่บ้าน ฉันขอผ้าหน่อยสิคือฉันทำน้ำหกใส่โซฟา
ฮะ น้ำหก ซุ่มซ่ามจริง
ผมแค่ขอผ้าเองแล้วเนี่ยมันก็หกไปเยอะด้วย
โอ๊ยหางานให้ฉันอีกอยู่ดีไม่ว่าดี
อะไรของเขาเนี่ย ต้องบอกให้นุกมาเป็นแม่บ้านแล้วมั้ง
อืม ทำหกเองก็ต้องเช็ดเองนะ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ว้า ใครอะ
อ๋อ เขาบอกว่าเป็นเพื่อนเจ้านายอะแต่ดูท่าแล้วไม่น่าใช่อะ
แล้วเธอรู้ได้ไง
โอ้ย ก็ดูแต่งตัวเขาสิ สภาพอย่างกับคนตกงาน อย่างเงี้ยเหรอ จะเป็นเพื่อนเจ้านาย
แล้วเธอต้อนรับเขาดีแล้วใช่ไหม
ดีแล้ว
เออเออเออ เออสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเป็นเพื่อนกับคุณนุกใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อเปล่าค่ะเปล่าดิฉันแค่จะมาขอโทษนะคะที่ไม่ได้ไปต้อนรับข้างล่าง
อ๋อ เออ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
ค่ะ ถ้ามีอะไรก็เรียกดิฉันได้เลยนะคะหรือไม่ก็เรียกวาก็ได้ค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะงั้นดิฉันขอตัวนะคะ
ครับ
เป็นไง
เขาก็ดูปกติดีนี่ทำไมเหรอ
เออไม่มีไรช่างเถอะไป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 ทำงานไป เออ
ปากกากระดาษ โอ้ย นี่ไม่ได้หยิบมาเนี่ย เออแม่บ้านครับ แม่บ้าน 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 นี่ แม่บ้าน
โอ๊ย จะเรียกอะไรนักหนาเล่า
ขอโทษนะครับ คือผมอยากได้ปากกากับกระดาษอะที่นี่มีไหมครับ
มี
ถ้าอย่างนั้นผมขอยืมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ แต่หาเองนะ มันอยู่แถวๆเนี้ยแหละ
นี่คุณ ผมขอคุณดีๆแล้วนะครับ
ฉันก็บอกนายดีๆแล้วไง ว่าให้หาแถวนี้ ฉันพูดไม่ดีตรงไหน
ก็ตรงที่คุณพูดจาไม่สุภาพกับผมนี่ไง ผมเป็นแขกของบ้านหลังนี้นะครับ
ไม่สุภาพเหรอ แหม เป็นผู้รากมากดีมาจากไหน แต่ดูจากการแต่งตัวแล้ว ก็พวกเดียวกันนี่แหละวะ ทำตัวเป็นผู้ดีไปได้
นี่คุณ ผมจะแต่งตัวแบบไหนมันก็ไม่สำคัญหรอกนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ คุณควรจะให้เกียรติกันบ้าง
แล้วทำไมฉันจะต้องให้เกียรติแกด้วย แกไม่ใช่เจ้านายฉันสักหน่อย
คุณนี่มันนิสัยต่ำเกินคนจริงๆ
หืม นี่แกกล้าว่าฉันเหรอ รู้จักฉันน้อยเกินไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้นนะวา
ก็ไอ้คนนี้นะสิ มันมากวนประสาทฉัน
ผมยังไม่ได้ว่าอะไรเขาเลยนะครับ เขาต่างหากที่มาหาเรื่องผมก่อน
ฉันน่ะเหรอ เดี๋ยวคอยดูนะ ถ้าเจ้านายฉันกลับมา ฉันจะให้เขาเฉดหัวแกออกไปเลย แกจะไม่มีวันได้กลับมาเหยียบบ้านหลังนี้อีก
คุณนั่นแหละที่จะไม่ได้เหยียบบ้านหลังนี้อีก คุณวา คุณทำอะไรของคุณ
เจ้านายคะ สวัสดีค่ะ
ปีเตอร์ นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ก็แม่บ้านของแกน่ะสิ ทำตัวเป็นใหญ่ ก้าวร้าว พูดจาไม่สุภาพ
คุณวา
คือว่าวาเห็นว่าเขาแต่งตัวไม่เหมาะสมที่จะเป็นเพื่อนของคุณนุกอะค่ะ วาก็เลยไม่เชื่อเขา ก็ดูเขาสิคะ แต่งตัวซอมซ่อซะขนาดนี้ ใครก็ไม่เชื่อ
เรื่องแค่นี้เนี่ยนะ คุณถึงกับต้องด่าต้องว่าเขาขนาดนี้เลย ผมจะบอกอะไรคุณให้นะ การที่คุณเป็นแม่บ้าน มันไม่ได้ทำให้คุณต่ำลงหรอก แต่การที่คุณทำนิสัยแย่ๆต่างหากที่ทำให้อาชีพดีๆเขาเสื่อมเสีย
เจ้านายคะ วาขอโทษนะคะ วาไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ นะคะ เจ้านาย
ผิดครั้งแรกผมยังให้อภัยได้ เพราะถือว่าคุณไม่ได้ตั้งใจ แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกของคุณไงครับ แล้วก็ทำกับเพื่อนผมถึงขนาดนี้ด้วย มันคงไม่มีเหตุผลอะไร ที่ผมจะต้องจ้างคุณต่อ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมไล่คุณออก
เจ้านายคะ ถึงกับต้องไล่กันออกเลยเหรอคะ
นี่คงเป็นวิธีเดียวที่จะขัดเกลาจิตใจต่ำๆของคุณได้ เชิญคุณออกไปหางานอื่นเถอะนะครับ
เจ้านาย
ไปสิครับ
เจ้านายคะ
ว่าเอ้ยทำตัวเองแท้ๆ